สวัสดีค่ะคุณผู้ชมที่รักค่ะเราเป็นคนไทยนะคะ ก็คุ้นเคยกับการรับประทานขนมไทยๆแบบนี้นะคะ มากมายเยอะแยะเลย นี่ถ้าเรามีฝีไม้ลายมืออยู่บ้าง แล้วก็รู้เทคนิคในการทำนะคะ สามารถจะประกอบอาชีพ หาเงินเลี้ยงครอบครัวได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียว เมื่อวานนี้นะคะเดือนก็ได้แนะนำวิธีการทำกล้วยเชื่อมไปแล้ว วันนี้เดี๋ยวเราจะมาดูวิธีการเชื่อมมันสำปะหลังกันค่ะ ซึ่งการเชื่อมมันสำปะหลังนี่แตกต่างกับกล้วยเชื่อมนะคะ ติดตามชมค่ะ ขั้นตอนแรกของการเชื่อมมันนะคะ เราก็จะต้องเลือกมันสำปะหลังที่สด เปลือกสีชมพูแดง ไม่มีรอยเจาะของแมลง และต้องสดไม่ให้มันสำปะหลังแห้ง มันสำปะหลังเนี่ยนะคะ เมื่อนำมาปอกเปลือกออก หั่นเป็นแว่นๆ ให้ได้ชิ้นพองาม นะคะ จากนั้นเราก็แช่น้ำสะอาด 5 นาที เพื่อล้างคราบแป้งออก นำมาเชื่อมกับน้ำตาลทรายขาว จนมันสำปะหลังสุกออกมาเป็นสีเหลือง สังเกตจากสีของมันสำปะหลังนี่แหละค่ะแล้วก็สีของน้ำตาลทราย ซึ่งจะกลายเป็นสีขาวเหลือง จึงจะยกลงได้นะคะ มันเชื่อมนั้นนะคะ ก่อนรับประทานเนี่ยต้องราดกะทิ เพื่อให้เกิดรสชาติของความหวาน เค็มมัน สำหรับการทำน้ำกะทินั้นนะคะ ก็ต้องใช้หัวกะทิเนี่ยเอามาตั้งไฟอ่อน ใส่เกลือ พอกะทิเดือดแล้วก็ยกลง การเก็บกะทินั้นนะคะ ไม่สามารถจะเก็บได้นาน ต้องนำเก็บแช่ตู้เย็นไว้ค่ะ
มันจะมีปัญหาไอ้ตอนของมันแพง มันจะมีหน้าถูกกับหน้าแพงแต่มากปีนี้ของจะแพงมากกว่าปีแล้วแล้วมา เราก็ไปซื้อของที่ อย่างเช่นคลองเตยหรืออะไรเงี้ยที่มันขายถูกหน่อยอ่ะเอามาขาย มันจะเห็นกำไรถ้าซื้อตลาดแถวแถวนี้มันก็ไม่ค่อยได้กำไรอ่ะของมันแพง ก็ไปซื้อแถวที่เขาส่งอ่ะเราจะค่อยได้กำไรหน่อย
ผู้ชมคะการทำขนมไทยๆเนี่ยนะคะความจริงแล้วเนี่ยถ้าเรารู้เทคนิคแล้วก็หมั่นทำอยู่บ่อยๆเนี่ยนะคะก็สามารถที่จะประกอบเป็นอาชีพได้เป็นอย่างดีนะคะเราอาจจะเริ่มจากอย่าง2อย่างก่อน เมื่อมีเงินทุนพร้อมแล้วเราก็อาจจะขยายไปนะคะแล้วก็ขายก็เป็นถุงแบบนี้นะคะถุงหนึ่งก็5บาทนะคะหรือว่า10บาทนี่อย่างแพงที่สุด ถ้าคุณสนใจอยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมขอมาได้นะคะตามที่อยู่ข้างล่างนี้วันนี้ลาแค่นี้ค่ะสวัสดีค่ะ